สวัสดีครับพี่น้อง ผู้รักต้นไม้ใบสวยทุกท่านครับ วันนี้วันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ ต้นอโกนิมาหรือแก้วกาญจนานะครับสองสายพันธุ์ที่คนส่วนมาก จะเข้าใจผิดกันนะครับ วันนี้ผมจะแนะนำอโกนิมาเพียงแค่2สายพันธุ์นะครับ เพราะว่าอโกนิมาหรือแก้วกาญจนา มีอยู่ทั่วโลกเกือบพันชนิดนะครับ และก็จะคล้ายๆกัน และก็จะมีพันธุ์ใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับอโกนิมานะครับ หรือแก้วกาญจนาที่คนไทยเรียกนะครับ ก็จะมีชื่อที่เป็นมงคล เกือบทุกสายพันธุ์นะครับ ไม่ใช่เกือบทุกสายพันธุ์ครับ น่าจะทุกสายพันธุ์นะครับ ชื่อจะเป็นมงคลทั้งนั้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแนะนำแค่2สายพันธุ์นะครับ ซึ่งมี คนส่วนใหญ่มักจะทักหรือเรียกผิดนะครับ ซึ่งมีลักษณะคล้ายกัน นะครับ ต้นแรกนะครับไปดูต้นแรกซ้ายมือก่อนนะครับ ต้นแรกคือ ต้น อัญมณีแดงนะครับ อัญมณีแดงซึ่งตอนนี้ถ่ายตอนกลางคืนนะครับ ปกติสีต้นกิ่งจะสีแดงนะครับ แต่ในกล้องผมจะออกสีชมพูนะครับ ก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ มีชื่อเป็นมงคลนะครับ เรียกว่าอัญมณีแดง นะครับ ลักษณะใบก็จะ กลมนะครับ กลมนะครับ บางใบก็จะคล้ายกับใบโพก็มีนะครับ จะไม่เรียวมากนะครับ สำหรับสายพันธุ์อัญมณีแดงนะครับ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่ คนจะเข้าใจผิด อันนี้ก็อัญมณีสามสีนะครับ ซึ่งนะเป็นลูกผสมระหว่าง อัญมณีแดงกับอัญมณีขาวนะครับ ซึ่งลูกผสมออกมาก็จะมีลักษณะ ใบนะครับ เหมือนกันนะครับกับอัญมณีแดงนะครับ แต่ สีจะแตกต่างกัน นิดหน่อยนะครับ ก็คือ อัญมณีสามสีจะ มีใบสามสีนะครับ คือสีเขียวสีแดงและก็มีสีขาวนะครับ คนส่วนใหญ่ดูเพลินๆอยู่แป๊บเดียวก็นึกว่า เป็นสายพันธุ์เดียวกันนะครับ ท่านสังเกตที่บ้านท่านดีๆนะครับ ว่าบ้านท่านมีอัญมณีแดงหรือ มีอัญมณีสามสีนะครับ ซึ่งท่านดูความแตกต่างนะครับ ก็จะมีสีขาว สีเขียว แล้วก็สีชมพู ไม่ใช่ชมพูนะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ แต่กล้องผมมันจะออกเป็นแนวๆสีชมพูนะครับ ถ่ายกลางคืนนะครับ เวลาน่าจะประมาณทุ่มกว่า2ทุ่มนะครับ ตอนนี้ครับ นะครับลักษณะความแตกต่างนะครับ อัญมณีสามสีนะครับ ลักษณะใบของเขานะครับ จะมีสามสีเขียวแดงและก็ขาวนะครับ ทุกใบนะครับ เขียวแดงแล้วก็ขาวนะครับ นี่คืออัญมณีสามสีนะครับ ส่วนอัญมณีแดงก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีแค่เขียวกับชมพูแค่นั้นนะครับ จะไม่มีสีขาวปนนะครับ หรือสีขาวแจมนะครับ กำลังจะมีดอกนะครับ ส่วนราคานะครับ อัญมณีแดงต้นนี้นะครับ ต้นนี้นะครับซ้ายมือของท่านนะครับ อัญมณีแดง ราคาจะอยู่ที่ ต้นไซส์นี้ประมาณนี้นะครับ ราคาอยู่ที่100 บาทนะครับ ที่ขายณท้องตลาดณปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนอัญมณีสามสีนะครับณไซส์นี้จะไซส์เล็กกว่าต้นนี้เลยนะครับ เห็นชัดเจนนะครับ ต้นเล็กกว่านะครับ จะจำหน่ายอยู่ที่ราคา 1,000 ถึง 2,000 เลยทีเดียวนะครับ แล้วแต่ไซส์นะครับ ราคาจะต่างกันมากเลยนะครับ ราคาจะต่างกันมากนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 1,000 ถึง 2,000 บาท แต่ไซส์นี้ส่วนมากก็จะขายอยู่ที่ประมาณ 1,250 บาท 1,450 บาทนะครับ ที่เห็นในทั่วไปนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ อยู่ที่100 บาทครับ100 บาทนะครับ ราคาจะต่างกันมากนะครับ10 เท่านะครับ10 เท่า 15 เท่าเลยนะครับ ถึง 20 เท่าเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่มีอโกลนีมาสายพันธุ์อัญมณี อัญมณีแดง อัญมณีขาว และอัญมณีสามสีนะครับ โปรดสังเกตดีๆนะครับ ราคาจะแตกต่างกันมากนะครับ ก็ให้ท่านได้พิจารณานะครับ ดูนะครับ แล้วก็เลือกซื้อตามที่ท่านชอบนะครับ ราคาเขาจะต่างกันมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็แนะนำแค่2สายพันธุ์ก่อนนะครับ ต่อไปในวันต่อๆไปถ้ามีเวลาว่างก็จะแนะนำสายพันธุ์อื่นๆ ให้ท่านรู้ท่านทราบต่อไปนะครับ ข้อสังเกตและข้อพิจารณาของสายพันธุ์ต่างๆนะครับ อย่าเผลอนะครับ ขายอัญมณีสามสีในราคา100นะครับ เพราะทุกวันนี้ตลาดทุกวันนี้ก็อยู่ที่ 1,000 2,000 3,000 4,000แล้วนะครับ ซึ่งต่างจากอัญมณีแดงนะครับ อัญมณีแดงจะขายที่100 บาทเท่านั้นเองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและก็ชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โชคดีร่ำรวยทุกคนครับผม